สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วง Healthy Life Happy Life ค่ะ วันนี้ก็เจอกับหมอธิดาค่ะ แพทย์หญิงธิดาวัฒนพันธ์พิทักษ์ค่ะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ การดูแลการฟื้นฟูนะคะ แล้วก็ป้องกันค่ะ ประจำศูนย์ Wellness Center ค่ะ วันนี้ทุกคนที่เข้ามาฟังไลฟ์ในตอนนี้นะ เลิกงานกันหรือยังคะ น่าจะเป็นช่วงที่กำลังกลับบ้านกันอยู่เลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยสี่โมงแล้วเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านแล้วแน่นอน แล้วก็เป็นช่วงที่ทุกคนก็เริ่มตื่นแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยหมอจะมาพูดในเรื่องของการที่ทำยังไงให้ร่างกายเรามี energy ก็คือมีเรี่ยวแรงหรือพลังงาน เพราะว่าตอนเช้าที่เราจะมาทำงานน่ะหลายๆคนคือแบบว่าไม่ค่อยมีแรงเลยหรือไม่ค่อยอยากตื่นนอนเลยเป็นเหมือนกันไหม บางวันก็พูดตรงๆว่าหมอก็เป็นนะคะ พวกนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องของเคล็ดลับว่าหกเคล็ดลับที่จะทำให้เรื่องของเราเราจะสร้าง energy ให้กับร่างกาย แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับ ไอตัวต่อมหมวกไตนะคะ ที่กำลังล้าเนี่ยให้มันสดชื่นขึ้นมานะคะคำว่าต่อมหมวกไตไม่รู้ใครเคยได้ยินบ้างไหม จริงๆมันเป็นคำฮิตช่วงหนึ่งเลยนะสำหรับคนที่อยู่ในช่วงวัยทำงานประมาณ สามสิบสี่สิบ เนี่ยคนที่ไม่ค่อยมี passion หรือว่าคนที่เริ่มแบบล้าๆต้องโดบกาแฟบ่อยๆทั้งวัน หรือว่าในเรื่องของการตอนเช้าๆไม่ค่อยตื่นต้องหากาแฟมาจิบชอบกินอาหารหวานๆอาหารเค็มพวกเนี้ยไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างหรือเปล่า หรือว่าช่วงสายๆจะเริ่มตื่นแล้วแต่เช้าเนี่ยยังไม่ค่อยตื่นนะไปตื่นตอนสายๆแต่ช่วงบ่ายจะเริ่มง่วงอีกหน่อยนึงอยากนอนกลางวันอีกละแล้วก็ไปตื่นอีกทีนึงตอนช่วงก่อนเนี่ยช่วงเลิกงานเนี่ยบอกเลยจะได้กลับบ้านแล้วตื่นเต้นอะไรอย่างนี้นะคะถ้ามีอาการเหล่านี้ลองมาฟังดูว่าเรามีอาการของพวกต่อมหมวกไตล้าหรือเปล่าแล้วเราจะแก้ไขยังไงได้บ้างเพราะว่าต่อมหมวกไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญเลยนะ ไม่รู้ว่าใครเคยรู้จักไอตัวต่อมหมวกไตไหมคะตัวต่อมหมวกไตเนี่ย มันจะเป็นอวัยวะเล็กๆแต่ความสำคัญเนี่ยระดับแบบเทพเลยเพราะว่ามันเป็นแบบว่าต่อมเล็กๆที่อยู่บนหัวของไตเขาก็เลยเรียกว่าหมวกไตนะคะมันก็จะเป็นก้อนเล็กๆเล็กๆสองข้างนี่เองนะแต่ความสำคัญของเขานี่เยอะมากเพราะเขาอ่ะเป็นตัว regulate หรือว่าควบคุมระบบการทำงานของฮอร์โมนระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อแล้วก็หลายๆอย่างในร่างกายเลยทั้งการสร้างพลังงานแล้วก็ในเรื่องของการเผาผลาญให้กับเราด้วยบางคนมีความเครียดสูงๆก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของการเผาผลาญแล้วก็อ้วนง่ายด้วยนะไม่ใช่แค่เรื่องของตัวแบบไทรอยด์หรือการกินแบบเยอะเกินไปแต่ว่า พลาดที่ว่าความเครียดเราสูงก็ทำให้เรามีปัญหาเรื่องของการลดน้ำหนักยากด้วยแน่เห็นไหมเราพอเราคุยกันตรงนี้เนี่ยต่อมหมวกไตมีเขาเรียกว่าผลแล้วก็ความสำคัญค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้หมอจะเล่านิดนึงว่าอาการของต่อมหมวกไตล้ามีอาการอะไรบ้างแล้วถ้าใครมีอาการเหล่านี้ลองยกมือหรือว่าลองเม้นมาถามก็ได้นะว่าเฮ้ยเรามีอย่างนี้เข้าข้อข้อไหนของตัวอาการหรือเปล่านะคะลองดูนะอันแรกก็คือเมื่อกี้อย่างที่บอกก็คือตอนเช้าเนี่ยจะตื่นค่อนข้างลำบากไม่ค่อยแบบอยากตื่นเท่าไหร่ง่วงมากเลยแต่ถ้าจะตื่นจริงๆเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยตื่นประมาณสิบโมงได้สิบเอ็ดโมงได้เริ่มแบบว่าเออมีชีวิตชีวาขึ้นมาแต่ถ้าวันธรรมดาหกโมงเจ็ดโมงจังยังไม่ค่อยอยากตื่นเลยนะแต่ถ้าจำเป็นต้องตื่นจริงๆทั้งวันจะต้องพยายามโดบกาแฟ ให้ร่างกายมันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าถึงตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกสมองมันไม่แล่นน่ะยังมึนๆงงๆแล้วก็แบบยังรู้สึกว่าคิดอะไรไม่ค่อยออกตื้อๆอยู่ทั้งวันเลยหรือบางทีก็มีเวียนหัวด้วยนะหรืออาจจะหนักหัวลุกขึ้นนั่งอะไรเงี้ยจะมีเวียนหัวนิดๆแต่ถ้ามีอาการเหล่านี้บางคนก็แบบเอ๊ะจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าไปหาหมอหมอก็จะบอกว่าไม่เป็นอะไรเลยตรวจทั่วไปคลื่นไฟฟ้าหัวใจตรวจความดันอะไรของคุณก็ปกติแต่ก็จะบอกว่าเพราะคุณเครียดแต่ว่าก็ไม่ได้มีตรงไหนที่บอกว่าทำไมถึงเครียดหรือบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้เครียดอะไรนี่นะฉันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรมากมายแต่ว่าจริงๆมันเป็นความเครียดสะสมและทำให้ต่อมหมวกไตมันล้าไปแล้วนะบางคนช่วงสายๆบ่ายๆก็อาจจะมีแบบง่วงเหงาหาวนอนอยากนอนกลางวันแต่พอนอนกลางวันได้ตื่นขึ้นมาดันปวดหัวไม่ได้สดชื่นเลยหรือว่าตอนจะกลับบ้านนะคะสดชื่นขึ้นมาทันทีกระปี้กระเป๋าจะได้กลับบ้านแล้วเลิกงานนะก็เลยทำให้ productivity ก็คือเอ่อเขาเรียกว่าผลของการทำงานแย่ลงแย่ลงแย่ลงความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานก็ลดลงรวมทั้งไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตอาการเหล่านี้ลองสำรวจดูซิว่ามีใครมีอาการเหล่านี้หรือเปล่าถ้ามีอาการเหล่านี้อย่าลืมว่าอาจจะต้องมาพิจารณาว่าเรามีปัญหาเรื่องของภาวะความเครียดสะสมเรื้อรังหรือต่อมหมวกไตล้าบ้างหรือเปล่านะคะถ้ามีแล้วก็มาฟังเคล็ดลับที่จะช่วยฟื้นฟูตัวต่อมหมวกไตเนี่ยให้เขาสดชื่นขึ้นมาดีกว่าง่ายๆเลยมีหกข้อนะอ่ะถึงตอนนี้ที่ไลฟ์เนี่ยไม่แน่ใจว่าคนทางบ้านมีใครแบบว่าเออฉันก็เป็นเธอก็เป็นมีไหม มีไหมคะทีมงาน ยังไม่มีเนาะไม่เป็นไรเราคุยกันไปก่อนถ้ามีทิ้งท้ายในคอมเมนต์ได้นะคะว่าเอ๊ะเราเป็นเราควรต้องทำอะไรหรือเปล่าจริงๆคือถ้ามีปัญหาพวกต่อมหมวกไตล้าพวกนี้เราอาจจะต้องมาลองตรวจ confirm ดูว่าภาวะต่อมหมวกไตของเราที่มันล้าเนี่ยมันล้าลงไปถึงได้เมื่อถึงเมื่อไหร่ไม่ใช่สิถึงขนาดไหนแล้วมันสามารถที่จะปรับหรือว่าซ่อมแซมหรือว่าฟื้นฟูมันเนี่ยมากกว่าแค่เราไปปรับพฤติกรรมหรือเปล่าเพราะบางคนอาจจะต้องในในเรื่องของการใช้อาหารเสริมใช้ยาใช้ฮอร์โมนในการปรับเลยนะเพราะบางคนมีถึงขั้นเป็นต่อมหมวกไตไม่ทำงานแล้วก็คือบกพร่องไปเลยอันนั้นก็ค่อนข้างอันตรายนะคะแต่เบื้องต้นเอาแค่ว่าเราปรับพฤติกรรมที่จะทำให้ต่อมหมวกไตของเราสดชื่นขึ้นมาดีกว่านะ อ่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ก็เรื่องของการกิน กินยังไงดี ก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราต้องกินที่มันดีใช่ไหม การกินอาหารที่ดีก็คือการทานอาหารให้ครบหมู่ แต่ทีนี้ขอเน้นนิดนึงในการทานอาหารที่ดีสำหรับเรื่องของต่อมหมวกไต เราต้องทานอาหารที่มีโปรตีนค่ะ ก็คือพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ แต่ควรจะเป็นเนื้อสัตว์ที่ย่อยง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลา อกไก่ ไข่ขาว แบบนี้ย่อยง่าย หรือเป็นโปรตีนที่ได้จากพืช พวก plant based protein ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเนื้อสัตว์ที่ติดมัน อันเนี้ยไม่ค่อยแนะนำ หรือเคี้ยวยากๆ อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ค่อยแนะนำ อย่างเช่น เอ ห้า อร่อยใช่ไหม ติดมันละลายในปากอย่างเงี้ย อันนี้ก็จริงๆก็จะไม่ค่อยเหมาะสม เพราะทำให้ต่อมหมวกไตยิ่งทำงานหนัก นานๆทานทีไม่ว่ากัน แต่ว่าอย่าบ่อยละกันนะคะ รวมทั้งทานพวกธัญพืช หรือเขาเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนร่วมด้วยก็ยิ่งดีนะคะ อย่างเช่นพวกถั่วต่างๆเลย พิสตาชิโอ แคชชิวนัท มะม่วงหิมพานต์ อัลมอนด์ อย่างเงี้ยค่ะ รวมทั้งงา งาดำงาขาว กินได้หมดนะคะ เมล็ดทานตะวัน พวกนี้ทานได้อาจจะเป็น snack ระหว่างมื้อก็ได้ ไม่มีปัญหานะคะรวมทั้งถ้ากินข้าวก็ขอให้เป็นพวกข้าวขัดไม่ขัดสีอ่ะ ไม่ใช่ข้าวขาวอ่ะ ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ พวกนี้เขาจะเรียกว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ยังมีในเรื่องของกากใยและน้ำตาลไม่สูงมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำ อันที่สองต้องกินอาหารที่ไม่ใช่ข้อสองนะ อาหารเนี่ย อาหารชนิดที่สองที่แนะนำก็คืออาหารที่เรียกว่าอาหารที่เป็นด่าง หรือว่าเรียกว่า alkaline diet นะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยง่ายๆเลยก็คือผัก ผลไม้ที่ไม่หวาน ผักนี่ได้ทุกชนิดเลยนะ แต่ขอเป็นแบบว่าทุกสีด้วย ไม่ว่าจะเป็นผักสีเขียวก็คือคะน้ากะหล่ำอะไรต่างๆเนี่ยนะ มีสีขาวแซมมานิดๆใช่ไหมคะ รวมทั้งสีเหลือง สีส้ม สีแดง แครอท ฟักทอง อะไรอีก มะเขือเทศ อย่างเงี้ยเนาะ รวมทั้งในเรื่องของพวกสีม่วงไม่ว่าจะเป็นบีทรูทก็ตามนะคะ บ้านเราอาจจะหากินยากหน่อยแต่ก็มี แล้วก็เดี๋ยวนี้จะมีพวกกะหล่ำม่วงด้วย สีขาวนอกจากจะเป็นจากตัวไอ้กะหล่ำและหรือผักกาดแล้วเนี่ย ก็จะมีพวกกระเทียม หัวหอมนะคะ พวกนี้ก็จะดีกับร่างกายด้วย แล้วมันก็จะเป็นพวก antioxidant ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระหลายๆอย่างด้วยนะคะ รวมทั้งสีน้ำเงินก็คือพวกอัญชันนะคะ พวกนี้สามารถทานได้เลยผลไม้ก็ทานได้แต่ขอแบบไม่หวานเท่าไหร่ อย่างเช่นพวกฝรั่ง แก้วมังกรนะ หรือแม้แต่เอ่อแอปเปิลก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นแอปเปิลเขียวที่มีน้ำตาลน้อยกว่าแอปเปิลแดงนะ หรือว่าในเรื่องของชมพู่ก็ได้นะคะ แล้วก็อะโวคาโดก็ได้ ถ้าผลไม่ใหญ่ก็ประมาณสักผลหนึ่ง หรือถ้าผลใหญ่ก็ขอสักครึ่งผลอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้เราจะถือว่าเป็น alkaline หรืออาหารที่เป็นด่างทั้งหมดนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลตัวต่อมหมวกไตของเรานี่เองให้ทำงานได้ดีขึ้นนะ แต่อาหารที่ไม่ควรกิน อาหารที่ไม่ควรกินเนี่ยมีอะไรบ้าง อันแรกเลยคืออาหารที่มันมีน้ำตาลสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเบเกอรี่ เค้ก ครัวซอง โดนัท ต่างๆ อร่อยมากเลยเนาะ แต่ก็แบบว่านำพามาด้วย toxic ก็คือเรื่องของน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยก็คือเคยได้ยินไหมน้ำตาลเป็นยาพิษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นยาพิษให้กับเลือดค่ะ ทำให้เลือดเราเป็นกรดมากขึ้น แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของการอักเสบ ต่อมหมวกไตก็ทำงานหนักขึ้น กลายเป็นต่อมหมวกไตก็ล้ามากขึ้นมากขึ้นด้วย รวมทั้งอาหารที่เขาเป็นเขาเรียกว่า hydrogenic ก็คือที่มันเป็นพวกอาหาร trans fat หรือขนมถุงอะพวกนี้ค่ะ หรือว่าเป็นพวกอาหารที่มันเขาเรียกว่า deep fry อาหารที่มันแช่ลงไปในน้ำมันนานๆ อย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้ก็ไม่ดีกับร่างกายของเรานะคะ รวมทั้งกาแฟ กาแฟเข้มข้นพวกนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าก็จะทำให้ต่อมหมวกไตเราล้า แต่บางคนบอกว่า เอ้าติดกาแฟทำไงกินไม่ได้หรอ ได้ แต่ขอแบบกาแฟที่ไม่ข้นเกินไป ขอแบบเอานับช็อตดีกว่า วันหนึ่งกินได้เนี่ยไม่เกินสี่ช็อตแต่เอาอย่างมากๆเลยก็ขอแค่ หนึ่งถึงสอง ช็อตก็พอแล้ว ถ้าได้แค่นี้แล้วร่างกายสดชื่นก็โอเคไม่ว่ากัน แต่ควรจะเป็นกาแฟดำ ไม่ใช่กาแฟนม แล้วไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะ บางคนบอกว่าฉันไม่กินน้ำตาล ฉันกินน้ำผึ้งแทน อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ รวมทั้งในเรื่องของพวกน้ำหวานต่างๆ บางคนบอกอยาก healthy งั้นพี่กินน้ำผักผลไม้กล่อง <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าน้ำตาลในน้ำผลไม้เยอะมาก รวมทั้งผลไม้หวานๆ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเขามีวิตามินที่ดีก็จริง แต่เขามีน้ำตาลที่สูงมากเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้พวกนี้หลีกเลี่ยงให้ด้วยนะรวมทั้งพวกแป้งต่างๆที่เราบอกกันนะคะ รวมทั้ง junk food ต่างๆเนาะ อันนี้คือเรื่องของอาหารและที่สำคัญถ้าเคี้ยวได้แต่ละครั้งเนี่ยให้มากกว่า สามสิบ ครั้งต่อคำ อันนั้นจะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารมากๆเลย แล้วก็จะไม่ไปโหลดในเรื่องของลำไส้การย่อยอาหารและต่อมหมวกไตก็จะสบายขึ้นด้วยนะคะ รวมทั้งว่าถ้ากินอาหารมื้อเช้าได้ เคยได้ยินไหมมื้อเช้าสำคัญที่สุดและสำคัญกับสุขภาพด้วยจะบำรุงต่อมหมวกไตได้ดีทีเดียวนะคะ ฝากไว้ตรงนี้ ส่วนข้อที่สองค่ะ การออกกำลัง การออกกำลังกายแน่นอน แล้วออกยังไงล่ะ การออกกำลังกายที่ช่วยเรื่องต่อมหมวกไต เรารู้แล้วว่าต่อมหมวกไตเนี่ยมันล้าเพราะเรามีความเครียดถูกไหม ถ้าเรายิ่งไปออกกำลังกายที่เครียดสูงๆ อย่างเช่นการออกกำลังกายที่ฉันต้องแข่งกับตัวเอง ฉันต้องผอมแน่ๆ ฉันต้องผอมให้ได้ หรือว่าต้องออกให้ได้นานๆ อันนี้ร่างกายยิ่งเครียด หรือยิ่งแบบว่าพอไปออกในยิมแล้วคนข้างๆอย่างเงี้ยเขาออกได้เยอะกว่าเราอย่างเงี้ย แล้วเราต้องออกแข่งกับเขาอย่างเงี้ย อันนี้ยิ่งเครียด เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่ตัวเองพอดีนะคะ บอกเอ่อถ้าปกติแล้วถ้ามีการตรวจเพิ่มเติมหรือว่ามาคุยกับคุณหมอในการตรวจสุขภาพคุณหมอก็จะแนะนำเรื่องการออกกำลังที่มันเหมาะสมกับคนคนนั้นอยู่แล้วนะแต่เอาง่ายๆก็คือเขาเรียกว่าเป็น cardio หรือแอโรบิกประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็พอนะคะแต่ถ้าเราหวังจากเรื่องของการลดน้ำหนักอาจจะเพิ่มไปอีกนิดนึงประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบ นาทีและชนิดของการออกกำลังก็ขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยถ้ามีโอกาสก็ลองปรึกษาคุณหมอที่เราดูแลอยู่นะคะว่าการออกกำลังแบบไหนที่จะเหมาะกับเราแล้วก็ช่วยเรื่องของการที่ไม่มีความเครียดแล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าเอนโดฟินก็คือความสุขในการออกกำลังกายนั้นความสุขในร่างกายของเราเพิ่มเข้ามาทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะมันก็ช่วยเราได้ด้วยเช่นกันและอาจจะแถมในเรื่องของหุ่นดีขึ้นด้วยนะแต่อย่าลืมว่าก่อนออกและหลังออกอย่าลืม warm up ก็คือบริหารร่างกายหน่อยแล้วก็ cool down ให้ร่างกายมันผ่อนคลายลงไปนะคะหลังที่เราจะจบไม่งั้นก็จะเกิดความเกร็งหรือร่างกายก็ล้าตามไปอีกนะส่วนข้อสามค่ะข้อสามที่เราช่วยได้ต่อมหมวกไตได้ก็คือเรื่องงานพยายามจัดระเบียบงานให้ดีอย่างเช่นพรุ่งนี้เราต้องทำอะไรตอนเย็นมาเราเลิกงานใช่ไหมเราก็อาจจะ list ค่ะว่าพรุ่งนี้เรามีงานอะไรต้องทำบ้างแล้วก็เรียงความสำคัญหน่อยจากความสำคัญมากไปหาน้อยที่สุดพออีกวันนึงเราก็ทำตาม step เลยไม่ต้องห่วงว่าถ้าเราจดอย่างเงี้ยแล้วเราแบบจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าจริงๆแล้วมันช่วยเรื่องของสมองทำให้ความจำเราดีขึ้นและเป็นระเบียบมากขึ้นนะแล้วก็จะทำให้เรื่องของความเครียดของเราน้อยลงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบางคนน่ะพอทำงานแล้วคือเพลินไงแต่ทำได้ไม่ครบตอนกลางคืนหรือตอนเย็นก่อนนอนกลับมานึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยลืมตัวนั้นลืมตัวนี้ทำไงคะนอนไม่หลับนอนไม่หลับก็มีปัญหาตามมาอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา list แบบเนี้ยอันไหนที่ทำไม่เสร็จแสดงว่ามันอยู่ท้ายๆและอาจจะความสำคัญน้อยหน่อยเราก็เอาไป list เป็นอันต่อไปในวันต่อไปทำงานต่อได้ก็จะช่วยในเรื่องของการบริหารงานแล้วก็ลดความเครียดได้ด้วยแล้วถ้ามีโอกาสว่างๆ take vacation บ้างนะเรามีวันลาอยู่แล้วนี่ใช่ไหมเราใช้วันลาให้คุ้มค่าค่ะถ้าเราทำงานมาเต็มที่ขอเจ้านายขอหัวหน้าไปพักผ่อนบ้างนะคะเพื่อที่จะได้เรื่องของการเคลียร์สมองของเรานะคะอ่ะต่อมาเมื่อกี้พูดไว้แล้วก็คือเรื่องนอน เรื่องนอนสำคัญมากๆที่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการซ่อมแซมร่างกายแล้วก็เป็นเรื่องของการที่ทำให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดโดยไม่ต้องจ่ายตังค์เลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณนอนได้ดีคุณจะมีต้นทุนของสุขภาพที่สูงมากๆนะคะแล้วก็จะลดความเครียดได้ดีเลยแต่การนอนที่ดีอย่าลืมว่าเราจะต้องนอนให้ได้ชั่วโมงด้วย หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วนอนอย่างมีคุณภาพเพราะฉะนั้นก่อนที่จะนอนอย่างมีคุณภาพเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นโดยเฉพาะอะไรโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต iPad ใช่ไหม iPhone iPad หรือว่าทีวีที่เป็น electronic device พวกเนี้ยอย่างน้อยๆ ขอประมาณแค่หนึ่งชั่วโมงก่อนนอนแค่นั้นเอง แต่ไป relax ตัวเองในด้านอื่น อย่างเช่น ไปหากิจกรรมที่ไม่ต้องใช้สมองอะค่ะ ถักโครเชต์ก็ได้ นั่งฟังเพลงที่ไม่มีเนื้อร้องไม่ต้องคิดตามก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ หรืออ่านหนังสือที่เราชอบสนุกสนานไม่ใช่เป็นเรื่องฆาตกรรมนะ แบบนี้ก็จะทำให้สมองมีการผ่อนคลาย แล้วพอเราไปนอนก็จะทำให้นอนหลับได้ลึกขึ้น ซึ่งเวลาที่ในคอมเมนต์ในการเข้านอนและช่วยต่อมหมวกไตก็คือประมาณสี่ทุ่มนะคะ ไปจนถึงหกโมงเช้าเลยนะ ถ้านอนได้แบบนี้ยาวๆเลย ก็จะทำให้ต่อมหมวกไตคุณสดชื่นขึ้นในวันรุ่งขึ้นนะ ลองสังเกตว่าตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกเฟรชขึ้นกว่าเดิมนะคะ ส่วนข้อที่เท่าไหร่แล้ว ข้อที่สี่ หรือข้อที่ห้า ข้อที่สี่ สี่เหรอคะ ข้อที่ห้ามั้งใช่ป่ะ ข้อที่ห้าเนาะ อืม ข้อที่ห้าคือคุยเองก็ลืมเอง <laughs> มีหลายข้อ ข้อที่ห้าค่ะ ในเรื่องของ เราของที่อยู่ เราควรจะอยู่ในที่ที่มีความสุขนะ เพราะว่าเราเหนื่อย เราล้า เราเครียดมามากต่อมากแล้วอะ ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามเนาะ แล้วเราก็อยากที่จะมีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราอยู่ในที่ที่มีความสุขแวดล้อมไปด้วยคนที่มีเสียงหัวเราะและทำให้เราหัวเราะได้ดี เราก็จะมีความสุขไปด้วย ไม่ใช่ว่าเราไปอยู่กับคนที่เราไม่ชอบ อยู่ในสถานที่ที่แบบว่ามีแต่เสียงแบบโอ๊ยจอแจ๊กจอแจ๊กแบบแออัดไปหมด หรือว่าในที่ที่มีแต่ความเครียด แล้วคิดว่าคุณจะเครียดต่อไหมอะ หลังจากทำงานอะ มันก็ต้องเครียดต่อใช่ปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ค่ะ ถ้าเรามีความสุขจริงๆไปหาครอบครัวของเราไหม กลับบ้านไปเจอครอบครัวของเรา ไปอยู่กับลูก เล่นกับลูก อย่างเงี้ยค่ะ แทนที่เราจะต้องเอาเรื่องงานกลับมาคิดที่บ้าน เพราะเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วมีประสิทธิภาพแล้วด้วย แล้วก็กลับมาให้รางวัลกับตัวเอง ก็คือมาเล่นกับลูก มาอยู่กับสามีภรรยาครอบครัวของเรา หรือถ้าใครยังไม่มีครอบครัวไม่เป็นไร ก็อยู่กับเพื่อนค่ะ อยู่กับเพื่อนได้ แต่อยู่กับเพื่อนไม่ใช่ว่าไปนั่งกินเหล้าไปนั่งสูบบุหรี่ อย่างเงี้ย ก็ทำลายสุขภาพอีก อ่ะอย่าลืมว่าแอลกอฮอล์ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ต่อมหมวกไตล้านะ เพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่กับเพื่อน ก็ไปคุยเล่นสนุกสนานเฮฮา หรือพากันไปออกกำลังกายก็ได้นะคะ แบบนี้ก็จะทำให้คุณมีความสุขขึ้น เขาบอกว่าถ้าเราอยู่กับคนที่มีเสียงหัวเราะ เราตัวเราเองก็จะมีเสียงหัวเราะ แล้วก็มีความสุขในชีวิตตามไปด้วยนะคะ ลองหาคนนั้นดูนะ ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายแล้ว ก็คือในเรื่องของการจัดการความเครียดนั่นเองในชีวิตนะคะ การจัดการความเครียดในชีวิตเนี่ย บางคนก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ได้มีความเครียดอะไรเลย ก็ทำงานตามรูทีนปกติทั่วไป ชีวิตก็ราบรื่นดี ก็ไม่ได้มีความเครียดอะไรนี่ แต่อย่าลืมว่าแต่ละครั้งแต่ละวันที่คุณตื่นมาเนี่ย คุณก็เริ่มมีความคิดแล้ว พอคุณมีความคิดไม่ว่าจะเป็นคิดเรื่องงาน คิดเรื่องเงิน คิดเรื่อง ครอบครัวคนข้างๆ เรื่องลูกเรื่องพ่อเรื่องแม่ เซลล์ในร่างกายของเราก็จะเริ่มทำงานพอจะเอ่อพอมันทำงานต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดการปล่อยของเสียเข้ามา หรือแม้แต่คุณเดินเหินต่างๆ ขึ้นลงบันไดเนี่ยข้อเคอขาก็จะมีของเสียที่เกิดขึ้น มีความเสื่อมที่เกิดขึ้นต่างๆ รวมทั้งการทานอาหาร ทานอาหารแต่ละชนิดเราไม่ได้พูดตรงว่าเราไม่ได้ทานอาหารที่ดีตลอดเวลาถูกปะเราก็จะมีการทานอาหารที่ไม่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยของเสียที่เกิดขึ้นทั้งจากอาหารดีอาหารไม่ดีมันก็ต้องถูกขับออกจากร่างกายขบวนการเหล่านี้เป็นขบวนการที่ร่างกายเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยที่ตัวเราอาจจะคิดว่ามันไม่ได้มีอะไร แต่มันก็เกิดของเสียขึ้นมา แล้วมันก็เกิดทำให้ร่างกายต้องพยายามขับของเสีย แล้วถ้าขับได้ไม่หมด หรือเรายิ่งกินอาหารที่ไม่ดีตามใจปาก หรือไม่ค่อยได้เอ่อเรื่องของการดื่มน้ำเท่าไหร่ระหว่างวันไม่มีตัวช่วยนำพาของเสียออกก็จะเกิดการอักเสบและเกิดความเครียดขึ้นในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ใช่แค่เรื่องของความคิดอย่างเดียว อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า physical stress นะคะ หรือแม้แต่เมื่อคืนฉันดูซีรีส์จ้า ดูซีรีส์ช่วงนี้ดูดึกมาก ดูเป็นหลาย episode มาก แบบเนี้ยร่างกายก็ไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ เพราะฉะนั้นเขาก็เกิดความเหนื่อยล้า แล้วก็เกิดความเครียดโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเราต้องทบทวนว่าตัวเรามีความเครียดตรงไหน ถ้าความเครียดทางด้านจิตใจเรารู้ตัวอยู่แล้วแหละว่ามันเกิดจากอารมณ์ที่โกรธเกลียดโมโห แต่ทางด้าน physical คือทางด้านร่างกายบางทีเราลืมไปไง แต่เมื่อกี้เราคุยกันแล้วเรื่องการกินการออกกำลังการอยู่ในที่ที่มีความสุขหรือการนอนที่ดีพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดความเครียดไปด้วยนะ ที่สำคัญก่อนนอนค่ะ ถ้าใครทำได้นะคะทำพวก สมาธิก่อนนอนหน่อย สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่บางคนบอกว่าไม่ได้อะพี่ฟุ้งมากเลยยิ่งนั่งยิ่งแบบฟุ้งมาก ยิ่งเครียดกว่าเดิมทำเป็น breathing exercise ก็ได้ breathing exercise ก็คือหายใจเข้า ออกช้าๆ ขอแค่ประมาณ สามถึงห้า นาทีก็พอแล้ว ถ้าทำได้แบบนี้การนอนของคุณจะมีประสิทธิภาพขึ้น แล้วก็ความเครียดในร่างกายก็ลดลงโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ หรือแม้แต่ breathing exercise คุณสามารถเอาไปใช้ในที่ทำงานตอนกลางวันก็ได้ ถ้าสมมติคุณมีความเครียดสูงๆ ทะเลาะกับที่ทำงานหรือว่างานมันตึงเครียดมากๆ คุณลองขอสัก หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วทำ breathing exercise ดู ความเครียดของคุณจะลดลง สมองของคุณจะโล่งขึ้น แล้วคุณจะกลับมาทำงานได้มีประสิทธิภาพขึ้นนะ ลองดูค่ะ โอเค เราก็คุยกันไปแล้วใน หก เคล็ดลับที่จะทำให้ต่อมหมวกไตของเราสดใสขึ้น ถ้าใครลองนำไปใช้ดูแล้วได้ผลยังไง คอมเมนต์ให้หมอดูหน่อยนะ ว่าได้ประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ ช่วง Healthy Life Happy Life เราจะเจอกันในทุกวัน พฤหัส สองครั้งต่อเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นอีกสองสัปดาห์เรามาเจอกันในความรู้อื่นๆนะคะ อีกนะแต่ว่าอาจจะเป็นคุณหมอท่านอื่นเวียนกันไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอีกอีกช่วงสักเดือนสองเดือนเราก็มาเจอกันอีก ใครอยากจะได้รับความรู้อะไรหรือสนใจเกี่ยวกับสุขภาพด้านไหนเป็นพิเศษก็เม้นขอกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวคุณหมอเราเนี่ยจะจัดให้ว่าอ่าเราจะมาคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มีคำถามไหม
วันนี้มีแต่ขอบคุณมากค่ะ
อ่า ขอบคุณมากเหมือนกันนะคะที่เข้ามาชมแล้วก็ยังไงแล้วเรามาเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะไลฟ์นี้ใช้เวลานานพอสมควรเลยอยากให้ทุกคนมีความสุขนะแล้วก็มีสุขภาพดีค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ